ชื่อวรรณาโชติหิรัญพานิชนะคะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยเป็นคนที่มีโรคประจำตัว ซึ่งไม่ค่อยมีใครอยากจะเป็นอะเนาะก็เป็นเกี่ยวกับมะเร็ง นะคะ ก็เป็นมาหลายปีแต่ว่ายังเป็นขั้นต้นๆ เป็นตัว UMI ซึ่งตอนแรกก็ มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าทานไปสักระยะหนึ่งมันเริ่มรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันเริ่มดีขึ้น สุขภาพเราก็เริ่มดีขึ้น เริ่มมีเรี่ยวแรงมากขึ้น จากที่หมอเคยให้เราทานยาโดสที่มันค่อนข้างจะแรงนิดนึง ซึ่งมี side effect กับตัวเราเนี่ย มันก็ลดลง หลาย ๆ อย่างลดลง แล้วตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น โดยที่เราตัวยาที่เราเคยทานเนี่ย ตอนนี้แทบจะ ไม่ได้ทานเลย แต่ก็ยังทานตัวนี้อยู่ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ ที่ช่วงแรกที่ทานเยอะมากๆเลยเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยจะทานเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลย 4 เวลาเลยนะคะ ก็คือจะทานช่วงแรกเนี่ย2-3 เดือนเริ่มจะรู้สึกว่า คือเราเป็นโรคนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนคนอื่น เวลาเราทานไปแล้วเนี่ย กว่าเราจะรู้สึกได้ว่ามันดีเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามันก็ ให้ผลกับเราคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าอย่างหนึ่งที่เรารู้ได้เลยว่า เรื่องผิวพรรณเรา เรื่องผมที่จะร่วงหรืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันไม่มี มัน happy มากแล้วทุกคนในครอบครัวก็รู้สึกดีกับเรามากๆ ทุกคนในครอบครัวก็ทานด้วยทุกคนเพื่อป้องกัน แล้วก็เป็นการที่เป็นอาหารเสริมถึงของครอบครัวไปเลยอะค่ะ ขอบคุณเอเจลมากๆนะคะ ที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นเจลซึ่งมหัศจรรย์มากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ลองกับตัวเองเนี่ยไม่ทราบหรอกค่ะ ยังไงก็อยากให้ เปิดใจแล้วลองดูนิดนึงนะคะ